อาร์ สองหกศูนย์แปด ชุมพรไนท์พลาซ่านะคะสำหรับ Morning Meeting วันนี้ประเมินผลการทำงานของเมื่อวาน เมื่อวานสาขาปิดยอดไปได้ที่ หกร้อยสิบ บาทนะคะ คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ทาได้ เก้าจุดหนึ่งสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ ไม่ผ่านทารายวันตามที่ตั้งกันไว้ ในส่วนของยอดรวมตอนนี้เราทำได้อยู่ที่ สองหมื่นห้าพันสามร้อย นะคะ คงเหลือจากฐานคอม หนึ่งแสน อยู่ที่ เจ็ดหมื่นสี่พันเจ็ดร้อย บาทนะคะ ตอนนี้ต้องเร่งยอดอย่างต่อเนื่องนะคะ ไม่ว่าจะช่องทางหน้าร้านหรือช่องทางออนไลน์นะคะ พยายามช่วยกันหายอดหาลูกค้าเข้าร้านให้ได้นะคะ ในส่วนของการหยิบจับ ขายสินค้าในส่วนของ ซี แอล นะคะให้หยิบจากล่างขึ้นบนนะคะ เพราะว่าสินค้าเรียงเบอร์ตาและ expire ไว้แล้วนะคะ แล้วก็ในส่วนของน้ำยาให้หยิบจากซ้ายไปขวานะคะ เวลาหยิบขายกับลูกค้า แล้วก็ในการคีย์บาร์ต่างๆ ให้ถูกกรุ๊ปให้ถูกกรุ๊ปสินค้าด้วยนะคะ <coughs> แล้วก็ถ้าเกิดว่ามีลูกค้าเข้ามาพยายามเคลียร์ขายเพิ่มในส่วนของการเพิ่ม อาร์ ซี ให้ได้นะคะ ขายโปรโมชั่นหลัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ชิ้นที่สองนะคะ แล้วก็เลนโฟกัสนะคะ พยายามแนะนำกับลูกค้าทุกคนทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะเป้าวัน ตัวเลขจะอยู่ที่ แปดพัน บาทนะคะ ก็ช่วยกันขายอย่างเต็มที่นะคะ ในส่วนของการรับผิดชอบยอด พี่จะรับผิดชอบยอด ห้าพัน นะคะ แล้วก็น้องนะคะ รับผิดชอบยอด สามพัน นะคะ สำหรับวันนี้เราจะช่วยกันปิดเป้าวันให้ได้นะคะ ขอบคุณค่ะ